สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทางช่องอำพล Channel นะครับ วันนี้นะครับช่องอำพล Channel รู้สึกดีใจมากๆนะครับ มีโอกาสได้มาตามตัวเลขนะครับ กับพี่ทินนะครับ เพราะว่าพี่ทินนี่เราเป็นคนติดตามพระอาจารย์นะครับที่ย่ำเช้านี่จะไปบิณฑบาตในทุกๆทุกๆเช้าเลย เพราะว่าเพิ่นอยากจะทำคุณงามความดีไว้หลายๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งเพิ่นก็มีอาการป่วยทางร่างกายนำหลายๆอย่างเนาะอันอาการป่วยนี่ป่วยอีหยังแหน่พี่ทิน
ไอ้ เบาหวาน กระดูกทับเส้นนั่นล่ะไปนำอาจารย์น่ะมันก็เซาขึ้นมาแหน่
อืม
แล้วก็
เป็นพ่อบุญ
บุญไป
นี่แหละครับท่านผู้ชม คือการทำบุญนี่บ่ต้องรอเวลานะครับ บุญไม่มีขายอยากได้ทำเอาเองนะครับเขาเรียกว่าบุญค้ำบุญชู อาการป่วยดีขึ้นมันบ่กำลังจะบอกว่าอาการป่วยนี่
แม่น ดี ดีขึ้น
ดีขึ้นหลายบ่
หลาย
อืมเว
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนแผลเต็มตัวหมด
โอ้ ใส่เบิ่งลองเบิ่งแผลเบิ่งโอ้โรคเบาหวานนี่รุนแรงนะครับท่านผู้ชมบ่แม่นธรรมดาเดะ
กินหมดไป
กินน้ำขาเอา
น้ำขาน้ำตัวเดี๋ยวนี้เซาหมดแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ดีอยู่
ก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่น่ะ
ตะกี้ตะก่อนก่อนบ่ทันป่วยนี่ คิดว่าโรคที่เราเป็นนี่เป็นนำบุญนำกรรมบ่พี่ถิ่น
แม่น
เนาะทีนี้เราเลยคิดได้เนาะว่าเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยอยากจะสร้างคุณงามความดีอยากจะทำบุญบางเที่ยบุญอาจจะช่วยเราในช่วงที่เราลำบากที่สุดเนาะ
แม่น
อืมรู้สึกว่าตั้งแต่ไปกับพระอาจารย์นี่ ชีวิตความเป็นอยู่ความรู้สึกดีๆอาการป่วยต่างๆมันดีขึ้นทันตาเห็นเลย
ก็ ดีดีขึ้นครับ
อืม
ก็จั่งใดล่ะ ก็อยู่นำเพิ่นอยู่ไปอยู่มาเพิ่นก็ให้เลขมาแหน่ ถูกตัวเดียวโคโลเลยล่ะให้มา
งวดที่แล้วแม่นบ่
งวดที่แล้ว
ไปจั่งใดเลาคือให้
เลาก็บอกปริศนามา
ลองเว้าให้ฟังจักหน่อยนะ
เพิ่นก็ว่าตั้งแต่หกเจ็ดอายุหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดอยู่น่ะ
อื้อฮื
คันเพิ่มอีกสิบปีมันก็เป็นเจ็ดสิบหกเด้เนาะเพิ่นว่า
อ
ถ้าว่านาเพิ่มสิบปีมันเป็นเจ็ดสิบเจ็ดแม่นบ่
แม่น
อืม ก็เลยว่า อืม เพิ่นบอกเลขแล้ว แต่ว่าโดนโดนเพิ่นสิบอกเทื่อหนึ่งแต่ก่อนถูกดู๋ เพิ่นบอกเรื่อย
ถูกตลอดตัวกันที่กำลังเว้านี่
แม่น แม่นบ่ต้องกลับเลยตัวเดียวโดโดโลดใส่หัวเดียงโลด
จะ เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวบ่ต้องกลับมันเสียเงิน
แสดงว่าอักเอาผู้เดียวมาโดนแล้วตัวนี้
แม่น
แต่ว่ามังหันได้ยินข่าวว่ามีคนได้โชคนำหลายอยู่เดะ
แม่น
มีผู้ใดได้นำแหน่
สามสี่คนนี่แหละครับ พอดีไป ไปซื้อหวย
อืม
เขาอยู่นั่นพอดีเขาเลยถาม เขาก็เลยลงเอานำ ถูกผู้ละเป็นห้าสิบบาทผู้ละร้อยนี่ละ
โอ้ตัวเดียวโคโลเลย
โคโดบ่ต้องกลับบนตัวเดียวเลย
อืม
งวดนี้งวดนี้เพิ่นก็เกินเกินมาแล้วล่ะ
ลองเว้าฟังจักหน่อยแหน่เอฟ
อ่าเพิ่นว่าคันมีพระจำพรรษาก็สิบห้ารูปก็สิพอดีเด้เนาะเพิ่นว่าจั่งซี้เด้
ซีเพิ่นท่าฟังนำ
มันก็เป็นปริศนาธรรมเด้ งวดก่อนก็ว่าอยู่หกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดนี่
พอได้ยินพระอาจารย์เล่าว่ามี เอ่อแม่ออกแม่นบ่หรืออ๋อมีพระมีพระเว้าผิดท่านผู้ชม
มีพระ
มีพระ
จำศีล
มาจำศีลสิบห้ารูป
สิบห้ารูป
ขนลุกบ่ได้ยินคำนี้เพราะว่าที่ที่ผ่านมาคือมันมาเลยหกเจ็ดเต็มๆเลย
แม่น แม่นพูดแล้วว่าเพิ่นให้เลขไปเลย
โอ้ย
แต่
หูคักหูแน่เลย
อืมตั้งแต่อันงวดก่อนเพิ่นยังว่าถูกหกเจ็ดติเพิ่นยังถามอยู่เด้ครับซั่นดอกซื้อบ่กลับเลยซั่นดอกตัวเดียวโคโล คันไปขยายออกมันเปลืองเงินซั่นดอก
โคโล
ใส่ตัวเดียวเลยซั่นดอก
มัดเดียวตูมเดียวเลย
เติมเดียวบ่กลับพร้อมเพราะว่าเคยเคยถูกนำเพิ่นดูเด้
แล้วเราก็ให้แม่นนำเนาะ อื
โดนๆปล่อยมานี่บ่พลาดดอก
ม
เพิ่นเป็นพระปฏิบัติได้
แม่นแม่น ตั้งแต่เห็นเพิ่นมาเนาะ
แต่ว่า อืม แต่ว่าก็พอดีล่ะสร้างศาลาสร้างหยังอยู่บ้านนี่ล่ะ ก็ไทบ้านออกนั่นออกนี่ซอยเพิ่นก็อยากไทบ้านนี่แต่เพิ่นบ่ได้บอกตรงๆแต่แต่งวดนี้หนึ่งห้าล่ะเพิ่นเกินๆมา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรออีกจักจักหน่อยรออีกเบิ่งเพิ่นสิย้ำบ่
แล้วงวดก่อนเพิ่นย้ำแบบนี้บ่หรือว่าบอกทีเดียวเลย
แม่นสองมื้อล่ะ
บอกสองมื้อแต่ก็เป็นตัวเดียวกัน
แม่น หกเจ็ดตัวเดียว
ตัวตัวเดียว
ครับ
อืม
แล้วก็ติดตามช่องอำพล channel ใกล้ๆมื้อ
บ่แน่อาจจะมาตามให้อีกรอบหนึ่งโค้งสุดท้าย
แม่น แม่น
แต่ว่ามื้อนี้ได้มาแล้วเม็ดเดียว
เม็ดเดียวหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ขนลุกบ่ท่านผู้ชม
แม่นซื้อลอตเตอรี่ไว้นำแหน่เด้อค่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ซื้อไว้ได้หลายโลด
บ่แม่นว่าจะได้โชคง่ายๆเด้อท่านผู้ชม อันนี้คือพี่ถิ่นนี่เราเป็นผู้ติดตามพระอาจารย์เนาะเราก็อยากบอกบุญต่อ เพื่อว่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็ทุกคนก็มีความลำบากเนาะเรื่องเงินเรื่องทองเนาะอาจจะได้มีโชคกับพี่ถิ่นก็ได้งวดนี้ หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ขณะที่ว่าหนึ่งห้านี่ขนลุกอีกว่าว่าจะมาอีกวันนี้
คนเหล็ก
ขนลุกอีก เพราะว่าเขาคักเขาแน่วันเนาะหกเจ็ดเนาะ
แม่น
ไผจะคิดว่าจะมาตรงๆเต็มๆ
ตอนเลขออกสองแปดเพิ่นว่าเอาธูป
อืม
เอาธูปให้ไปไปไปจุดวันที่ยี่สิบแปดเด้อเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นคนซื้อเนาะก็ไปจุดวันที่ยี่สิบแปดนี่แหล้ว <laughs> ตอนถึงสองแปดนั่นก็ได้
ก็ได้มาตรงๆอีก
ตรงตรงบ่กลับ
โอ้เป็นเลขปริศนาธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
เพิ่นปฏิบัติคักอีหลี
อืม โอ้เป็นบุญนะครับท่านผู้ชมที่ได้เห็นคลิปนี้ แล้วก็ คิดว่าตัวเลขที่พระอาจารย์เคยให้ ที่พระอาจารย์เคยให้งวดก่อน ถึงเราจะย้ำเราก็ย้ำเป็นตัวเก่าคือเก่า
ตัวเก่าบ่มีโดด
อืม บ่มีโดดเลย คือมัดไว้จั่งใดก็แก้บ่ออก
แต่หลายปีพุ่นหาหนึ่งหานั่นก็เอ้างวดรถเจ้า มื้อละห้าร้อยสิบห้าบาทบ่ว่าสามตัวตรงๆเลยเด้ตอน
โอ้โห
ตอนมันหาหนึ่งหา
สามตัวเลย
สามตัว
ป๊าดท่านผู้ชมเอ้ย
ก็ ก็มาป่วยที่ว่าป่วยแล้วก็เลยบ่ติดตามเด็กเด็กก็เลยนี่พ่อนี่ไปวัดมามันก็แข็งแรงขึ้นมาอีก เป็นโรคกรรมจั่งใดสนอกไปนำเพิ่นบัดสดชื่น
อืม
แต่ก่อนก็ไทบ้านก็ว่าตายแล้ว
อื
<laughs> ไปโรงพยาบาลไปเบิ่ง
ม มันอยู่ที่ใจแล้ว
แม่นก็มานำเพิ่นนี่ล่ะ
ผู้ใดก็ตายทุกคนนั่นล่ะ คนเราเกิดมาบ่มีไผหนีพ้นความตายไปได้ มันเป็นความจริงที่ทุกคนบ่อยากได้แต่ก็ต้องได้ คือความตายนะท่านผู้ชม
มื้อมื้อมื้อที่เพิ่นให้หกเจ็ดนั่นวันพระนั่นก็ญาติโยมเต็มวัดเด็กกันผู้บ่ฮู้เด้บ่ฮู้เดี๋ยวนี้จ้องแล้วเดี๋ยวนี้
จ้องทั้งหมู่บ้าน
<laughs> เออจ้องเลยนะ
แต่ว่าก็หลุดมาแล้วนำ
แม่น
พี่ถิ่นนี่แล้วคนติดตามพระอาจารย์เนี่ย
แม่น
หลุดจนได้สองตัวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวหนึ่งหามา
คิดว่าจะมาตรงๆอีกบ่งวดนี้ มั่นใจบ่
มันก็คิดว่าสิออกอยู่เดะเพราะว่าเพิ่นก็เว้าซั่นนั่น
ก็เว้าแค่นั้นก็คือจบเลย
จบ
งวดก่อนเว้าแบบนี้บ่ที่พระอาจารย์เราบอก
แม่นสองมื้อว่า
ก็เว้าไปซื่อๆจังซี้
แม่นอายุ
ง่ายๆ
หกสิบเจ็ดปีนะ
โอ้โห
ฮู้แล้วว่าอาจารย์บอกเลขแล้วนี่ฮู้ตอนตอนใดฮู้บ่บวกอีกสิบปี มันต้องเป็นเจ็ดสิบเจ็ดแม่นบ่
แม่น
เพิ่นว่าบวกสิบปีมันเป็นเจ็ดสิบหกเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้โห บ่ไปไสมาไสเลยเหมือนเหมือนพระอาจารย์จะย้ำเลขตัวเก่าให้
หกเจ็ดอยู่นั่นล่ะก็เลยฮู้ว่าถูกเลขเพิ่นถูกแท้เลขงวดนี้ซั่น
ตอนแรกว่าสิเสี่ยงโชคจักบาทก่อนตอนแรก ในใจ
สองสองร้อย
บัดนี้บ่มีเงินติ
บ่มีเงินก็เลยไปอั่นซื้อแปดสิบบาทบนหกเจ็ดบนแปดสิบบาทล่างยี่สิบบาท
คือเน้นหกเจ็ดเลย
หกเจ็ดบ่กลับพร้อม
โอ้โห
กันกลับมันหมดเงินหลายนี่กลับมัน
คือพื้นฐาน
แม่น
คือช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีเงินมีทองเนาะผู้ใดก็ลำบากแล้วก็อาการป่วยนำ
แม่น แม่นป่วยแล้วก็ลูกไปโรงเรียนไปนั่นไปนี่นำ
พอได้เงินให้ลูกไปโรงเรียน
แม่นหาของห้างก็ได้กำไรเที่ยละร้อยสองร้อยเนาะก็ลูกไปโรงเรียน
อืม
แต่ว่าฮู้แล้วเพิ่นว่าบอกเลขหกเจ็ดนี่ฮู้แล้วเพราะว่าจิตทันเพิ่นอยู่เด้
งวดก่อนแม่นบ่
แม่นนำเพิ่นตลอดเนาะ
คือ คือเราตามคำเว้าเพิ่นอยู่แล้ว
แม่นตามคำเว้าเพิ่น
อืม แต่ว่าหลังจากหกเจ็ดออกไปแล้วงวดนี้นะหนึ่งกันยาหกเจ็ดกำลังสิฮอดนี่ พยายามจับคำเว้าของพระอาจารย์จนในที่สุด
อืม
หลุดมาจนได้
เหลือว่าจั่งใด
ขอขอฟังอีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วหลุดวางใดก่อน
ก็อยากได้พระล่ะพระกันมาจำพรรษา สิบห้ารูปนี่เพิ่นว่าเป็นจั่งใดฮึจั่งซี้ล่ะเว้าจั่งซี้ล่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยหลุดจนได้พระสิบห้ารูปนะครับหนึ่งกันยายนหกเจ็ดได้ยินเนี่ยยิ้มเลยมันวะมาชัวร์
ชั่วชั่วเลขมามาอยู่
เพราะว่าพระอาจารย์พุทธคุณเราบ่ต้องห่วงหาหาแบบจับยากเพราะว่าหนึ่งเราเป็นพระนักสร้างนั่นเนาะปฏิบัติได้ด้วยเราก็คำเว้าศักดิ์สิทธิ์เป็นบุญพร้อมเนาะ
แม่น ตอนตอนออกสามศูนย์นั่นก็ถูกร้อยหนึ่งไอ้เอาเอาเงินมาซื้อเอ็มร้อยสามสิบขวดได้แล้วว่ะก็เลย
อืม ก็ออกอีก
เออก็เลยว่าอาจารย์จั่งใดมันสิกินหมดสามสิบขวดซั่นดอกมันสิบ่ได้ลามไว้กินเอ็มร้อยสามสิบขวดซั่นดอกเพิ่นก็ยิ้มซื่อ
อืม
โอ้ถูกหลายเที่ยเด้อถูกแต่แต่เดี๋ยวนี้กำลังเข้าวัดบางเข้าพรรษานี่แต่ก่อนมันป่วยนั่นเด้เข้ามาก็ตูมเลยงวดแรกเด้นี่เข้ามาหกเจ็ด
มันถึงเวลาแล้วเพราะว่าหนึ่งพี่ถิ่นก็ได้ไปตามเพิ่นเพื่อว่าอยากจะรับใช้เพิ่นเนาะถือนั่นถือนี่ให้แล้วก็สร้างบุญให้กับตัวเองนำเนาะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยบุญมันเกิดที่ใจเราเราก็มีความสุขในการกระทำของเราอยู่แล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้กินข้าววัดจักคำหนึ่งก็คือได้บุญหลายเนาะ
แม่น รับใช้ เฮ็ดบุญนำ แม่น มีแรงแล้วข้าวเสก
มีแรงอิ่มพร้อมเด้
อิ่มแล้วข้าวเสกได้ไปกินข้าววัดเพิ่นเสกคาถาให้กิน
อื ม
มันก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็ดีขึ้นล่ะ
แม่น
เข้าวัดเข้าวาหลายๆซั้นได้เผาถิ้มแล้วนี่ก็ยังว่า
เคยคิดถึงขนาดนั้นบ่ว่าบ่รอด
ก็ บ่รอดแม่นนอนโรงบาลไทบ้านก็ไปเบิ่งหมดบ้านแหล้วไปว่าบ่รอดแล้วบัดนี้ก็ตั้งจิตก็ออกมาสิเข้าวัดก็เข้าวัดวัดงวดแรกเพิ่นก็เกริ่นให้หกเจ็ดเลยนี่
เต็มๆเลย
เต็ม
โอ้จากนี้มีแต่โชคแล้วก็เป็นบุญนำว่าเราจิตใจเรามันเข้มแข็งอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ยังมีลูกต้องดูแลเนาะเราต้องสู้ที่นี่นี่เขาเรียกว่าบุญบำบัดเนาะ
แม่น แม่น
เมื่อเรามีความสุขเราลดความกังวลไปโรคภัยมันก็เบาบางผ่อนลง
เบาบางแม่น
รู้สึกว่าเรามีรอยยิ้มเนาะแต่ก็ต้องสู้ต่อไป
ใจ จิตใจนั่นล่ะจิตใจดีก็อยู่ได้
อืม ป่วยมาโดนไปพี่ถิ่น
สี่ปีสี่ปีกว่า
สี่ปี สี่ปีในการป่วยนี่สูญเสียอิหยังไปแหน่ชีวิตขาดโอกาสในการทำมาหากินอันนั้นอันนี้เนาะ
สู้กันมา แม่นการทำมาหากินมันลดลงเงินเงินก็บ่มี
อืม
เงินคำกับแก้วก็บ่มีจั่งเงินได้ถูกเลี้ยงซี้ก็ได้ใช้ไปจนนี่ล่ะก็ได้เกิดมานี่ล่ะตั้งแต่ป่วยมากำลังเห็นเงินพันแบงก์พันว่าหั้นล่ะหว่างถูกเลขหกเจ็ด
ได้ยินข่าวว่ากินข้าวไปนำน้ำตาไหลไปนำบ่
แม่น
เวลาบ่มีนี่มันแสนทุกข์ทรมานเด้เนาะ
ทรมานเคยเคยเคยหาเงินเด้
เคยหาเงินได้
อืม เพิ่นมาอยู่บ้านแล้วมันมันไปบ่ได้ย่างบ่ได้เดะแต่ก่อน มันล้มไปเลย
อืม
ขาก้าวอยู่แต่ว่ามันบ่ก้าว มันล้ม แล้วก็เจ็บปวดในร่างกายนอนทรมาน
อืม
แต่ว่า ใกล้ๆมื้อเดี๋ยวเดี๋ยวอีกจั่งอันนี้ติดตามช่องอำพล Channel ไว้หลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ได้อันค่ารวยๆนำกัน
แม่นถือว่าเป็นบุญใหญ่เนาะ
มีวาสนามาบุญใหญ่วาสนาต่อกัน เพิ่นเพิ่นบ่แพงดอก
อืม
แต่ว่าคนหั้งเอาบ่เป็น เพราะว่าอันนี้อยู่ใกล้ชิดเพิ่นตลอดรู้เลยล่ะคันเพิ่นบอก ก็คือ
คือเกริ่นออกมาปุ๊บนี่คือใช่เลยเนาะ
แม่นยิ้มปุ้ยเลยโลด
พยายามจับใจความของพระอาจารย์ให้ได้เนาะ
แม่น แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าสุรุ่ยสุร่ายไปเดะเพิ่น
อืม
ก็นั่นล่ะให้พิจารณา
เพิ่นจะบอกแต่คนติดตามคนสนิทเพิ่น
แม่นเพิ่นก็เว้าปริศนาธรรมก็มีมื้อนั้นล่ะมื้อ วันพระ เต็มวัดบ่มีไผสนใจเอา
อืม
<laughs> เพราะว่า เพราะแต่ก่อนนั่นเพิ่นก็ให้มันก็ถูกตลอดเดะบ่ต้องได้กลับเลยเดะหวย บน
คือ
บนนี่เม็ดเดียวเลยโป้งเลยบ่ต้องกลับเลย
คือ ถ้าเราได้เอ่ยปากขึ้นมาเนี่ยคือมาตรงๆเลย
ตรง
โอ้โฮ อื
มื้อ
ม
วันศีลงวดนี้ตรงวันที่เท่าใดพุ่น แล้วศีลนี้ล่ะจำศีลนี้ แต่ว่าธรรมดาก็ไปวัดซุมื้ออยู่แล้วอัน
อืม
เดี๋ยวรอเบิ่งศีลนี่เพิ่นสิเกริ่นมาจั่งใด
ได้ เดี๋ยวอาจจะมาตามให้ท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่ง
แม่นเพราะว่าเพิ่นอยากให้ไทบ้านถูกล่ะเพราะว่ามันสิได้สร้างวัดสร้างวานำกัน เพราะว่าตอนนี้ก็สร้างศาลาหลังใหญ่นี่
อืม แม่น
อืม ขาดกระเบื้องว่างั้นก็ ออกกันเพิ่นก็อยากให้ไทบ้านถูกนั่นล่ะเพราะว่า
อืม สิได้ช่วยกันเนาะ
แม่นเพราะว่าสนิทกับเพิ่นเดะ สนิทสนมกับเพิ่นมันก็ออกมาจั่งซี้ก็บอกไทบ้าน เขาก็ถามแซวๆล่ะงวดนี้ ก็บอกเลยว่า คนเกิดมาแล้วสิบห้านั่นพระสิบห้ารูป
งวดหนึ่งกันยาหกเจ็ดนี่
แม่นวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนี่
มั่นใจคือเก่าบ่ขอถามจักรอบเนี่ย
แม่น
มั่นใจเลย
ก็ซื้อแล้วตัวเนาะ
ขอจักเปอร์เซ็นต์เอา
เก้าสิบพู้นแหล้วตอน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะว่าเที่ยวก่อนเราบอกก็มั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แม่น แม่น
แล้วก็เราก็บอกอีกเที่ยหนึ่งก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แม่นรอรอเบิ่ง
อืม รอเบิ่งอีก
พระ พระนี่พระนี่ เพิ่นสิเว้าคำเก่าว่ากันเว้าคำเก่าแล้วใส่เข้าไว้โลด ซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้หลายครับถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่น อืม ถือว่าเป็นบุญนะครับท่านผู้ชมที่ ได้ดูคลิปนี้นะครับ คือพี่ถิ่นเราก็บ่อยากเก็บโชคไว้ผู้เดียว อยากจะบอกต่อ เอฟ ซี ได้มีโชค เพื่อว่าจะร่วมทำบุญไปนำกัน เพราะว่าจะมีการทำบุญกฐินในเดือนตุลา
แม่น
นะครับ เดี๋ยวสิบอกบุญอีกเทื่อนึง นะครับ แล้วก็มื้อนี้เป็นหยังค่อยบ่ถ่ายเบิ่งหน้าพี่ถิ่น เพราะว่าหนึ่งเราก็ บ่อยากให้ เอฟ ซี เห็น เพราะว่าเราอาการป่วยทั้งมีแผลตรง
หัว
บนศีรษะเพิ่นนำแล้วก็ แต่ว่าลึกๆแล้วเพิ่นก็อยากบอกบุญต่อนะครับท่านผู้ชมในเรื่องร่างกายก็เอาไว้ก่อน งวดนี้กับพระอาจารย์ก็เกินมาแล้วครับหนึ่งห้าเม็ดเดียวเลย หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับท่านไหนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับหากมีโชคมีลาภกะ มีหยังจะซอยเหลือพี่ถิ่นกะ คอยมาซอยเหลือเพราะว่าชีวิตเราต้องบอกว่าลำบากมาก นะครับต้องเก็บของเก่าเลี้ยงประทังชีวิตไปเนาะเป็นร้อยสองร้อย นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ถิ่นมากๆนะครับที่มาให้แนวทางตัวเลขครับกับพระอาจารย์นิรนามในงวดที่จะถึงนี้หนึ่งกันยายนหกเจ็ด นะครับคลิปนี้ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปพร้อมพี่ถิ่นนะครับ
ครับผม
จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่ถิ่นเนาะ
ครับผม
โชคดีครับ
ครับสวัสดีครับ